กราบเรียนท่านประธานวุฒิสมาชิกที่เคารพกับผมกิตติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา ต้องกราบท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่ผมอภิปรายไปนั้น ไม่ได้ กระแนะกระแหน หรือ พูด ด้วยความนึกคิดเป็นอย่างอื่น แต่ ข้อเท็จจริงแล้ว การ ศึกษา ในเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย มันเป็น หลายเรื่องนะครับที่จะต้องศึกษา แต่สิ่งที่อยู่ในหัวใจก็คือว่า ทุกคณะทุกชุดนะครับ ต้องให้กำลังใจนะครับท่านสวทุกท่านทุกคณะเนี่ยเราทราบดีฮะ เราทราบดีว่าทุกท่านทำงานด้วยความ ขยันหมั่นเพียรแล้วก็ ประสบปัญหา ใหญ่บ้างเล็กบ้างตรงนี้ต้องกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านประธานกรรมาธิการนะครับว่า ทุกอย่าง มีแต่ให้กำลังใจครับมิได้ทำให้บั่นทอนกำลังใจจากคณะรายงานแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับขอบพระคุณครับ